สวัสดีครับ วันนี้มีคนถามเข้ามา ว่าทำไมถึงเลือกรถอินเดียมากกว่ารถอเมริกา ญี่ปุ่น อังกฤษนะครับ เพราะว่าหลักๆเลยราคา ราคาที่มันจับต้องง่ายแล้วก็ ไม่ไม่สูงจนที่แบบว่าเป็นภาระที่เหนื่อยสำหรับตัวเองด้วยนะครับ ราคาในแต่ละรุ่นที่ดูตั้งแต่ญี่ปุ่นมา อเมริกา หรือจะเป็นอังกฤษ อีกก็ Triumph อีกอันนึงก็ฮาร์ลีย์ อีกแบรนด์นึงก็เป็นของ Honda Kawasaki Yamaha ที่มีรุ่นแยกย่อยมา แต่พอ มาดูในตัวของ ซี ซี ที่มันเรียกว่ากลางๆแล้วกัน หกห้าศูนย์ นะครับ ในราคาที่ไม่เกิน สามแสน เนี่ย ตรงเนี้ย หกห้าศูนย์ ของ Royal Enfield นี่ คือหนึ่งในนั้นเลย คือหนึ่งในนั้นแบบว่า รู้สึกว่าอัตราการผ่อนหรือ ค่า maintenance ต่างๆที่เราต้องจ่ายครับ มัน มันถูกกว่าค่ายอื่นๆ อย่างนี้ดีกว่า ใช่ครับ มันถูกกว่าค่ายอื่น มันเลยกลายว่าสเกลที่เราตั้งไว้อย่างเงี้ยครับ มันเลยลดลงมา มันเลยกลายเป็นว่าเลือกแบรนด์อินเดียไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ใจจริงอ่ะ อย่างผมอ่ะ ชอบฮาร์เลย์ของตัว Sport สี่สิบแปด อยู่แล้ว ก็มองและเปรียบเทียบ แต่ก็กลัวว่า ตัวเองจะรับภาระไม่ไหวจนเกินไป ก็เลย ตัดออกไปอีกมาเป็น Triumph ที หนึ่งร้อย ก็แล้ว ก็กลัวว่าภาระมันจะหนักเกินไปเหมือนกัน จากที่ดูจากที่สอบถามพี่หลายๆคนมาว่าการ service การเบิกอะไหล่ค่อนข้างจะดุเดือดในระดับหนึ่งเลย นะครับ แล้วก็จนบทสรุปได้มาลองสอบถาม กับ พี่ที่ขับ Royal เหมือนกัน เอ้ย ก่อนจะไป Royal ไป Yamaha ก่อน เอส อาร์ สี่ร้อย นี่ผมก็มองไว้อยู่นะ ก็สวยดี สวยเลย แต่ ผมกลัวเรื่องการสตาร์ทเท้ามากเลย แบบใช้ไปประมาณ สามสี่ ปีอย่างเงี้ย สตาร์ทแบบต้องมาแบบเหมือนสมัยก่อนที่สตาร์ทรถสองจังหวะครับ เค เอส อาร์ หรือ แดดอะไรพวกเนี้ย สตาร์ทที สตาร์ทเหนื่อยมาก กว่าน้ำมัน น้ำมันเครื่องไม่จะลงคาบูอ่ะ <laughs> กลัว กลัวเป็นอย่างนั้น แต่ทุกวันนี้เขาน่าจะเปลี่ยนแปลงใหม่หมดแล้ว อะไรน่าจะดีขึ้น น่าจะสตาร์ทง่ายขึ้นกว่าเดิม เอส อาร์ สี่ร้อย ชอบเหมือนกัน แต่ ยังไม่ได้แบบเลเวอร์ขนาดนั้น อย่างที่บอกครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใจไปอยู่กับ Royal แล้วนะครับ ก็บทสรุปสุดท้ายก็ มาโดน ลูก ลูกบัง ใช่ มาโดนลูกบังแบบงงๆเลยแบบว่า อัตราการผ่อน เฮ้ย ผ่อนดี ผ่อนสบาย ผ่อนแบบไม่มีปัญหาเราเลยอย่างเงี้ย ใช่ ก็ นั่นแหละ